ค่ำคืนนั้นในเมืองฮิวสตันดวงดาวซ่อนตัวหลังเมฆดำ โรงแรมหรูสูงตระหง่านสว่างไสวด้วยแสงไฟนีออน กลิ่นน้ำหอมราคาแพงลอยในล็อบบี้หินอ่อน ชลิดาเดินเข้าห้องสวีทมือสั่นถือแก้วแชมเปญ ชุดเจ้าสาวสีขาวของเธอยังคงพริ้วไหว วันนี้เป็นวันแต่งงานเธอควรยิ้มแย้มมีความสุข แต่หัวใจของชลิดากระหน่ำเต้นด้วยความกลัว สามีใหม่ของเธอธนากรมองเธอด้วยสายตาเย็นชา ห้องสวีทกว้างขวางแต่รู้สึกอึดอัดเหมือนกรง ผ้าม่านกำมะหยี่สีแดงปิดบังโลกภายนอก เสียงเครื่องปรับอากาศดังครืดคราดในความเงียบ ชลิดาวางแก้วลงโต๊ะไม้ขัดเงาเย็นเฉียบ เธอสัมผัสแหวนแต่งงานโลหะเย็นกัดนิ้ว ธนากรยืนนิ่งที่ประตูมือกำแน่นจนข้อนิ้วขาว ทำไมคุณดูไม่มีความสุขเขาถามเสียงต่ำ ชลิดากลืนน้ำลายหัวใจเต้นเร็วขึ้น ฉันแค่เหนื่อยเธอตอบพยายามยิ้ม แต่สายตาของธนากรเหมือนมีดกรีดใจ เขาก้าวเข้ามาใกล้ฝีเท้าหนักบนพรมนุ่ม กลิ่นบุหรี่จางๆจากเสื้อสูทของเขา ชลิดาถอยหลังขาแตะขอบเตียงนอน เตียงขนาดใหญ่ผ้าปูสีขาวสะอาดตา แต่เธอรู้สึกเหมือนมันเป็นหลุมศพ ธนากรหยุดมองเธอด้วยรอยยิ้มประหลาด คุณกลัวอะไรชลิดา เขาถามเสียงนุ่มน่ากลัว หัวใจของเธอเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก เธอพยายามนึกถึงช่วงเวลาที่ดีของเขา วันที่เขาคุกเข่าขอแต่งงานดอกไม้เต็มมือ วันที่เขาสัญญาจะรักเธอตลอดไป แต่คืนนี้ธนากรเหมือนคนแปลกหน้า แสงไฟในห้องสลัวลงราวกับมีมนต์ดำ เงาของเขาทาบทับร่างเธอบนผนัง ชลิดารู้สึกหนาวแม้อากาศจะอบอุ่น ฉันอยากอาบน้ำเธอพูดเสียงสั่น ธนากรพยักหน้าแต่สายตาไม่ละจากเธอ เธอรีบเดินเข้าห้องน้ำล็อกประตูแน่น น้ำจากฝักบัวร้อนจัดไหลลงผิวของเธอ ไอน้ำอบอวลกลบกลิ่นน้ำหอมของเขา ชลิดามองเงาตัวเองในกระจกฝ้ามัว ใบหน้าซีดเผือดดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ทำไมเธอถึงรู้สึกแบบนี้ในคืนแต่งงาน บางอย่างในตัวธนากรเปลี่ยนไปตั้งแต่เมื่อวาน เขาพูดน้อยลงตาของเขาเย็นชาและว่างเปล่า ชลิดานึกถึงจดหมายที่พบในกระเป๋าเขา กระดาษยับยู่ในกระเป๋าสูทเก่าเมื่อเช้า ข้อความในจดหมายสั้นแต่ทำให้ใจเธอสั่น จบทุกอย่างคืนนี้อย่าปล่อยให้เธอรอด ชลิดาคิดว่าเป็นเรื่องตลกหรือเข้าใจผิด แต่ตอนนี้ในห้องน้ำเธอไม่แน่ใจอีกต่อไป น้ำร้อนไหลลงใบหน้าปนกับน้ำตา เสียงเคาะประตูดังขึ้นหนักและเร่งร้อน ชลิดาออกมาได้แล้ว ธนากรเรียกเสียงแข็ง เธอปิดน้ำมือสั่นขณะเช็ดตัว ผ้าเช็ดตัวนุ่มแต่รู้สึกเหมือนน้ำ เธอสูดลมหายใจลึกเปิดประตูช้าๆ ธนากรยืนรอมือถือแก้ววิสกี้ครึ่งแก้ว แสงไฟสะท้อนแก้วส่องตาเขาวาววับ คุณใช้เวลานานมาก เขาพูดยิ้มเย็น ชลิดารู้สึกเหมือนหนูติดกับดัก เธอเดินออกมาเท้าเย็นบนพื้นหินอ่อน ห้องเงียบเกินไปเสียงหัวใจดังในหู ธนากรก้าวเข้าใกล้แก้วในมือสั่นเล็กน้อย เราควรฉลองคืนนี้ เขาพูดเสียงนุ่มเกินไป ชลิดาพยักหน้าแต่ก้าวถอยหลังอีก ขอบโต๊ะแตะสะโพกเธอไม่มีที่หนี เขาวางแก้วลงเสียงแก้วกระทบไม้ดังก้อง มือของเขายื่นมาจับแขนของเธอ นิ้วของเขาเย็นและแข็งเหมือนเหล็ก คุณทำอะไร เธอถามเสียงแหบแห้ง แค่ต้องการใกล้ชิด เขาตอบยิ้มแปลก หัวใจของชลิดาเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก เธอดึงแขนออกมือสั่นด้วยความกลัว ฉันไม่สบาย เธอพูดพยายามหนี ธนากรหัวเราะ เสียงดังก้องในห้อง คุณหนีอะไรชลิดา เขาถามตาเป็นประกาย เธอรู้สึกเหมือนอากาศถูกดูดออกจากปอด บางอย่างในสายตาเขาทำให้เธอหนาวสั่น เธอนึกถึงจดหมายนั้นอีกครั้งในใจ จบทุกอย่างคืนนี้ คำพูดวนในหัว ธนากรก้าวเข้าใกล้รอยยิ้มหายไปจากหน้า มือของเขายกขึ้นช้าแต่หนักแน่น ชลิดากรีดร้องแต่ไม่มีใครได้ยิน เสียงของเธอจมหายในผนังหนาของโรงแรม แสงไฟในห้องสั่นไหวเหมือนจะดับ เงาของธนากรกลืนร่างเธอไปในความมืด ชลิดารู้สึกถึงความเจ็บปวดครั้งแรก มือของเขากระแทกใบหน้าเธออย่างแรง เลือดอุ่นๆไหลจากมุมปากของเธอ เธอล้มลงพรมนุ่มรับร่างที่สั่นเทา ทำไมเธอกระซิบเสียงแทบไม่ออก ธนากรมองลงมาตาไร้แววความเมตตา คุณรู้มากเกินไปเขาพูดเสียงเย็น ชลิดานึกถึงจดหมายนั้นอีกครั้งในใจ มันไม่ใช่เรื่องตลกมันคือความจริง ความเจ็บปวดแผ่ซ่านทั่วร่างของเธอ เลือดหยดลงบนพรมสีแดงฉานน่าสะพรึงกลัว ธนากรยกมือขึ้นอีกครั้ง พร้อมรอยยิ้ม ชลิดาปิดตารอรับชะตากรรมที่มาเยือน แต่แล้วเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นในห้อง เสียงกริ่งแหลมแทงผ่านความเงียบ ธนากรหยุดชะงักมองไปที่โทรศัพท์ ชลิดาหายใจถี่ความหวังเล็กๆผุดขึ้น โทรศัพท์ยังคงดังไม่หยุดไม่เงียบ อย่าขยับเขาสั่งเสียงกร้าวดุ เขาหยิบโทรศัพท์มองจอด้วยใบหน้าเคร่ง สวัสดีเขาพูดเสียงเปลี่ยนเป็นนุ่ม ชลิดานอนนิ่งมองเขาด้วยตาหวาดกลัว เลือดยังไหลจากปากเปื้อนชุดเจ้าสาว โทรศัพท์นั้นคือใครทำไมถึงโทรตอนนี้ ธนากรพูดสั้นๆแล้ว วางหูอย่างรวดเร็ว เขาหันกลับมามองชลิดาด้วยตาแคบ เรายังไม่จบเขาพูดเสียงต่ำน่ากลัว ชลิดารู้สึกถึงความหนาวเย็นในกระดูก บางอย่างในห้องนี้กำลังเปลี่ยนไป กลิ่นเลือดผสมกับกลิ่นน้ำหอมในอากาศ เธอพยายามคลานหนีแต่ร่างกายอ่อนแรง ธนากรก้าวเข้ามาเงาทาบทับร่างเธอ โทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้งกริ่งแหลมกว่าเดิม เขาสบถเบาๆหยิบโทรศัพท์ด้วยความรำคาญ ชลิดามองไปรอบๆหาทางหนีในใจ หน้าต่างปิดแน่นม่านกำมะหยี่หนักอึ้ง ประตูทางออกอยู่ไกลเกินเอื้อมถึง เธอรู้สึกถึงความสิ้นหวังคืบคลานมา แต่ในใจยังมีคำถามที่ค้างคา จดหมายนั้นมาจากใครทำไมถึงสั่งฆ่า ธนากรคือใครกันแน่ในคืนนี้ แสงไฟในห้องสั่นไหวอีกครั้ง ชลิดารู้ว่าเวลาเหลือน้อยลงทุกวินาที เธอต้องหาทางรอดก่อนทุกอย่างสายเกิน โทรศัพท์เงียบลงห้องกลับสู่ความเงียบ ธนากรหันกลับมาตาเป็นประกายอันตราย ชลิดากลั้นหายใจรอสิ่งที่จะเกิดขึ้น คืนแต่งงานของเธอกลายเป็นฝันร้าย และนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของความน่าสะพรึงกลัว ความเงียบในห้องสวีทกดทับหัวใจของชลิดา เลือดยังคงไหลจากมุมปากของเธอ พรมนุ่มเปื้อนสีแดงฉานสะท้อนแสงไฟสลัว ธนากรยืนนิ่งมือกำโทรศัพท์แน่น สายตาของเขาเย็นชาเหมือนน้ำแข็ง ชลิดาคลานถอยหลังมือสัมผัสพื้นเย็น กลิ่นน้ำหอมในอากาศผสมกลิ่นโลหะของเลือด โทรศัพท์ในมือธนากรวางลงบนโต๊ะ เสียงดังก้องในห้องเงียบสงัด คุณจะไม่หนีพ้นเขาพูดเสียงต่ำ ชลิดามองไปที่ประตูไกลเกินเอื้อม ม่านกำมะหยี่หนักอึ้งปิดกั้นแสงจันทร์ เธอรู้สึกเหมือนถูกขังในฝันร้าย หัวใจเต้นแรงจนเจ็บในอก ธนากรก้าวเข้ามาฝีเท้าหนักบนพรม ชลิดามองหาอาวุธแต่ไม่มีอะไรใกล้มือ โต๊ะข้างเตียงมีเพียงโคมไฟเล็ก แสงจากโคมไฟสั่นไหวสร้างเงามืด เธอคว้าโคมไฟมือสั่นด้วยความกลัว อย่ามาใกล้เธอตะโกนเสียงแหบแห้ง ธนากรหยุดยิ้มเยาะในความมืด คุณคิดว่าจะหยุดผมได้เขาถาม ชลิดากำโคมไฟแน่นนิ้วขาวซีด เหงื่อเย็นไหลลงหน้าผากของเธอ เสียงลมหายใจของเธอดังในหู ธนากรก้าวเข้าใกล้อีกหนึ่งก้าว แต่แล้วเสียงเคาะประตูดังขึ้น เคาะสามครั้งแรงและเร่งร้อน ธนากรชะงักหันมองประตูไม้หนา ชลิดาหายใจถี่ความหวังจุดขึ้นในใจ ใครธนากรตะโกนเสียงกร้าวหนัก ไม่มีคำตอบเฉพาะความเงียบตอบกลับ ชลิดามองประตูหัวใจเต้นด้วยความตื่นเต้น บางทีนี่คือโอกาสเดียวของเธอ เธอขยับตัวช้าๆคลานไปทางประตู ธนากรหันกลับมาตาแคบลงทันที อย่าขยับเขาสั่งเสียงเหมือนคำราม ชลิดาหยุดนิ่งมือยังกำโคมไฟ เสียงเคาะดังขึ้นอีกครั้งดังกว่าเดิม ธนากรถบดเบาๆเดินไปที่ประตู เขามองผ่านช่องมองเห็นเพียงความมืด ไม่มีใครเขาพูดหันมองชลิดา แต่ชลิดาไม่เชื่อเธอรู้สึกถึงบางอย่าง บางอย่างในอากาศหนักอึ้งและน่าสะพรึงกลัว เธอมองไปรอบห้องหาของที่ช่วยได้ โต๊ะมุมห้องมีถาดเงินวางอยู่ แก้วแชมเปญคว่ำอยู่บนถาดนั้น ชลิดาคลานไปทางถาดมือเย็นชืด ธนากรเปิดประตูมองออกไปในโถง โถงทางเดินมืดสนิทไม่มีแสงสว่าง กลิ่นน้ำยาทำความสะอาดลอยมาในอากาศ เขาปิดประตูแรงเสียงดังก้องห้อง ชลิดาคว้าแก้วแชมเปญมือสั่นเล็กน้อย เธอซ่อนแก้วไว้หลังตัวอย่างรวดเร็ว ธนากรหันกลับมาเดินตรงมาที่เธอ คุณคิดว่ามีคนช่วยเขาถามยิ้มเย็น ชลิดาไม่ตอบมองเขาด้วยตาหวาดกลัว หัวใจของเธอเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก เธอนึกถึงจดหมายที่พบในกระเป๋า จบทุกอย่างคืนนี้คำพูดวนในหัว ธนากรหยุดใกล้เธอเงาทาบทับร่าง คุณรู้มากเกินไปเขาพูดเสียงนุ่ม ชลิดากำแก้วแน่นนิ้วเจ็บจากแรงกด เธอรู้ว่าเวลาของเธอเหลือน้อยลง แต่แล้วแสงไฟในห้องกระพริบสองครั้ง ความมืดวูบวาบกลืนทุกอย่างชั่วขณะ ชลิดารู้สึกถึงความหนาวเย็นในกระดูก ธนากรหยุดชะงักมองไปรอบห้อง เกิดอะไรขึ้นเขาพูดเสียงตื่นตัว ชลิดาใช้โอกาสนี้ขยับตัวถอยหลัง เธอสัมผัสผนังเย็นหินอ่อนเรียบลื่น หัวใจของเธอเต้นเร็วราวจะระเบิด แสงไฟกลับมาดว่างแต่สลัวกว่าก่อน ธนากรหันมองเธอตาเป็นประกายอันตราย คุณหนีไม่พ้นเขาพูดก้าวเข้ามา ชลิดายกแก้วขึ้นสู้สุดหัวใจ แก้วกระทบศีรษะเขาเสียงแตกดังลั่น ธนากรเซถอยหลังมือกุมหน้าผาก เลือดไหลจากขมับหยดลงพื้นพรม ชลิดาวิ่งไปที่ประตูมือสั่นขณะบิด ประตูหนักอึ้งเปิดออกช้าๆ โถงทางเดินมืดสนิทเงียบจนน่าสะพรึงกลัว เธอก้าวออกไปเท้าเย็นบนพื้นกระเบื้อง กลิ่นน้ำยาทำความสะอาดฉุนในจมูก ชลิดาวิ่งไปตามโถงมองหาทางหนี ลิฟต์อยู่สุดทางเดินปุ่มสว่างในความมืด เธอกดปุ่มลิฟต์นิ้วสั่นด้วยความตื่นเต้น เสียงฝีเท้าดังจากด้านหลังของเธอ ธนากรตามมาเสียงหายใจหนักและโกรธ ชลิดาหันมองเขาอยู่ใกล้เกินไป เลือดไหลจากหน้าผากปนกับเหงื่อ ชลิดาเขาตะโกนเสียงดังก้องโถง ประตูลิฟต์เปิดออกแสงสว่างพุ่งมา ชลิดากระโจนเข้าไปกดปุ่มปิดประตู ประตูปิดช้าเกินไปธนากรยื่นมือมา นิ้วของเขาเกือบคว้าแขนของเธอ แต่ประตูปิดลงเสียงโลหะดังครืดคราด ลิฟต์เริ่มเคลื่อนลงชลิดาหายใจถี่ เหงื่อไหลลงหน้าปนกับน้ำตา เธอมองตัวเองในกระจกลิฟต์ที่สะท้อน ชุดเจ้าสาวเปื้อนเลือดหน้าซีดเผือด จดหมายนั้นยังคงวนอยู่ในหัวของเธอ จบทุกอย่างคืนนี้ใครเขียนมัน ลิฟต์หยุดที่ชั้นล็อบบี้ประตูเปิดช้า ล็อบบี้โรงแรมสว่างไสวผู้คนพลุกพล่าน กลิ่นกาแฟและน้ำหอมลอยในอากาศ ชลิดาก้าวออกไปมองหาความช่วยเหลือ พนักงานต้อนรับยิ้มแต่ชะงักเมื่อเห็นเธอ ช่วยด้วยเธอกระซิบเสียงแทบไม่ออก ผู้คนในล็อบบี้หันมองตกตะลึงเงียบ ชลิดารู้สึกถึงสายตาทุกคู่จับจ้อง เธอเดินโซเซไปข้างหน้าขาแทบล้ม พนักงานรีบวิ่งมาถามด้วยความตื่นตระหนก เกิดอะไรขึ้นคุณบาดเจ็บหรือเขาถาม ชลิดาพยายามพูดแต่ลมหายใจขาดห่วง สามีของฉัน เธอกระซิบเสียงสั่น พนักงานมองหน้ากันสีหน้าสับสน เรียกตำรวจเธอพูด เสียงดังขึ้น แต่แล้วเสียงฝีเท้าดังจากบันได ธนากรปรากฏตัวเลือดแห้งที่หน้าผาก เขายิ้มให้ฝูงชนเสมือนไม่มีอะไร เมียผมแค่มองนิดหน่อย เขาพูด เสียงของเขานุ่มแต่แฝงความน่ากลัว ชลิดาถอยหลังหัวใจเต้นแรงอีกครั้ง ผู้คนในล็อบบี้เริ่มกระซิบกัน บางคนมองเธอด้วยความสงสัย เขาโกหก เธอตะโกนเสียงแหบแห้ง แต่ธนากรเดินเข้ามามือยื่นมาหาเธอ พนักงานลังเลไม่รู้จะเชื่อใคร ชลิดามองหาทางหนีแต่ขาอ่อนแรง กลิ่นน้ำหอมของธนากรลอยมาใกล้ หัวใจของเธอรู้สึกเหมือนจะหยุดเต้น เธอนึกถึงจดหมายนั้นอีกครั้งในใจ มันซ่อนอยู่ในกระเป๋าสูทของเขา บางทีมันคือกุญแจสู่ความจริง แต่ตอนนี้เธอต้องรอดจากเขาให้ได้ ธนากรก้าวเข้ามาใกล้รอยยิ้มน่ากลัว ฝูงชนรอบตัวเริ่มพร่าในสายตา ชลิดารู้สึกถึงความมืดคืบคลานมา บางอย่างในโรงแรมนี้ไม่ถูกต้อง เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นจากเคาน์เตอร์ พนักงานหันไปรับสายตาและจากเธอ ธนากรยิ้มกว้างมือยื่นมาไกล ชลิดารู้ว่าเวลาของเธอกำลังหมดลง เธอต้องทำอะไรสักอย่างเดียวนี้ ความจริงเกี่ยวกับธนากรยังคงซ่อนอยู่ และคืนนี้ยังไม่จบสำหรับเธอ ล็อบบี้โรงแรมสว่างจ้าแต่ชลิดารู้สึกหนาวเย็น ธนากรยืนอยู่ตรงหน้ามือยื่นมาใกล้เกินไป รอยยิ้มของเขาเหมือนหน้ากากซ่อนความโหดร้าย กลิ่นน้ำหอมฉุนจากตัวเขาคลุ้งในอากาศ ชลิดาถอยหลังขาแทบทรุดลงพื้น ฝูงชนรอบตัวมองด้วยสายตาสงสัย พนักงานลังเลมือวางบนโทรศัพท์เคาน์เตอร์ เขาโกหก ชลิดาตะโกนเสียงสั่นเครือ เลือดแห้งกรังบนชุดเจ้าสาวของเธอ ธนากรก้าวเข้ามาเสียงฝีเท้าดังหนัก อย่าทำให้เรื่องยากเขากระซิบเสียงเย็น ชลิดามองหาทางหนีหัวใจเต้นรัว เคาน์เตอร์หินอ่อนเย็นสัมผัสเมื่อมือแตะ เธอเห็นประตูฉุกเฉินมุมไกลของล็อบบี้ แสงไฟนีออนสั่นไหวสร้างเงามืดสลับ ชลิดาวิ่งพุ่งไปข้ามฝูงชนที่ตกตะลึง เสียงตะโกนของธนากรดังตามหลังเธอ หยุดเดี๋ยวนี้เขาร้องเสียงดังก้อง ชลิดาไม่หันมองผลักประตูฉุกเฉินแรง ลมเย็นจากนอกพัดหน้ากลิ่นฝนเปียกชื้น ตรอกด้านหลังโรงแรมมืดมิดและเปียกแฉะ พื้นคอนกรีตขรุขระเท้าเปลือยเจ็บเมื่อเหยียบ ชลิดาวิ่งต่อไปน้ำฝนซึมชุดเจ้าสาว เสียงฝีเท้าของธนากรดังใกล้เข้ามา เธอหันมองเห็นเงาเขาในแสงไฟจาง หัวใจของเธอเต้นแรงราวจะระเบิด ตรอกแคบและชื้นกลิ่นขยะลอยคละคลุ้ง ถังขยะล้มคว่ำขยะกระจายเกลื่อนพื้น ชลิดาสะดุดล้มมือแต่พื้นเปียกสกปรก ความเจ็บปวดจากฝ่ามือวิ่งขึ้นแขน เธอลุกขึ้นวิ่งต่อไปในความมืด แสงไฟจากถนนใหญ่ส่องลอดมาไกลๆ ธนากรยังตามมาเสียงหายใจหนักหน่วง ชลิดาคุณหนีไม่พ้นเขาตะโกน เธอเลี้ยวเข้าซอยเล็กผนังอิฐชื้นเย็น กลิ่นน้ำเน่าเสียจากท่อระบายน้ำฉุนจมูก ชลิดาหยุดพักมือพิงกำแพงหยาบกร้าน ร่างกายสั่นสะท้านความกลัวกดทับใจ เธอนึกถึงจดหมายในกระเป๋าสูทเขา จบทุกอย่างคืนนี้คำนั้นวนซ้ำ บางอย่างในตัวธนากรไม่ใช่สิ่งที่เธอรู้จัก ไฟธนานกระพริบสร้างเงาสั่นไหวรอบตัว ชลิดาได้ยินเสียงฝีเท้าหยุดชะงักใกล้ซอย เธอก้มตัวซ่อนหลังถังขยะเก่า กลิ่นขยะเน่าเหม็นแทบทำให้อาเจียน หัวใจของเธอเต้นดังจนกลัวเขาได้ยิน ธนากรเดินช้าๆเงาทอดยาวบนพื้น ไฟฉายในมือเขาส่องไปทั่วซอยมืด ออกมาชลิดาอย่าทำให้ผมโกรธ เสียงของเขาเหมือนมีดกรีดอากาศ ชลิดากลั้นหายใจมือปิดปากแน่น เหงื่อและน้ำฝนไหลลงหน้าผากของเธอ แสงไฟฉายส่องผ่านถังขยะเกือบเห็นเธอ ชลิดารู้สึกถึงความหนาวเย็นในกระดูก ธนากรก้าวผ่านไปเสียงฝีเท้าค่อยๆจาง เธอรอจนแน่ใจว่าเขาไปไกลแล้ว ชลิดาลุกขึ้นวิ่งไปทางถนนใหญ่ แสงไฟจากป้ายร้านค้าสว่างไสวข้างหน้า กลิ่นอาหารทอดจากร้านเล็กๆลอยมา เธอหยุดที่มุมถนนมองหาความช่วยเหลือ รถยนต์แล่นผ่านน้ำกระเซ็นจากถนนเปียก ชลิดาโบกมือแต่ไม่มีใครหยุดรถ ชุดเจ้าสาวเปียกชุ่มหนักอึ้งรั้งตัว เธอเห็นร้านกาแฟเล็กๆยังเปิดอยู่ แสงไฟอุ่นจากภายในเชื้อเชิญให้เข้า ชลิดาวิ่งเข้าไปผลักประตูแก้วหนัก กลิ่นกาแฟคั่วหอมอบอวลในร้าน พนักงานสาวมองเธอตกตะลึงเงียบ ช่วยด้วย ชลิดากระซิบเสียงแทบไม่ออก พนักงานรีบวิ่งมาถือผ้าขนหนูสะอาด คุณบาดเจ็บหรือเธอถามตาเบิกกว้าง ชลิดานั่งลงเก้าอี้ตัวสั่นไม่หยุด สามีของฉันเขาจะฆ่าฉันเธอพูด พนักงานมองออกไปนอกหน้าต่างมืด ฉันจะโทรหาตำรวจเธอพูดเดินไปเคาน์เตอร์ ชลิดามองรอบร้านผู้คนไม่กี่คน ชายคนหนึ่งนั่งมุมร้านอ่านหนังสือเงียบ เขาสวมแว่นกรอบดำมองเธอแวบหนึ่ง สายตาของเขาทำให้ชลิดาหนาวสั่น บางอย่างในตัวเขาดูคุ้นเคยเกินไป เธอนึกถึงจดหมายนั้นอีกครั้งในใจ ชายคนนั้นวางหนังสือลงมองเธอนิ่ง คุณไม่เป็นไรใช่ไหม เขาถามเสียงนุ่ม ชลิดาไม่ตอบหัวใจเต้นแรงขึ้น พนักงานกลับมาถือโทรศัพท์ในมือ ตำรวจกำลังมาเธอพูดมองชลิดา ชลิดาพยักหน้าแต่สายตายังจับชายคนนั้น เขายิ้มเล็กน้อยแล้วลุกจากเก้าอี้ ระวังตัวด้วยเขาพูดเดินออกจากร้าน ประตูแก้วปิดลงเสียงระฆังดังเบาๆ ชลิดารู้สึกถึงความไม่สบายใจลึกๆ ชายคนนั้นรู้จักเธอจากที่ไหน กลิ่นกาแฟเริ่มทำให้เธอเวียนหัว เธอมองมือตัวเองมีรอยเลือดแห้ง ชุดเจ้าสาวขาดวิ่นเผยรอยช้ำที่แขน พนักงานยื่นผ้าขนหนูอุ่นให้เธอ คุณปลอดภัยที่นี่ เธอพูดเสียงอ่อนโยน แต่ชลิดาไม่รู้สึกปลอดภัยเลยสักนิด บางอย่างในร้านนี้เริ่มรู้สึกผิดปกติ แสงไฟในร้านกระพริบช้าๆครั้งหนึ่ง ชลิดามองไปที่หน้าต่างเห็นเงาสะท้อน เงาของธนากรยืนอยู่นอกหน้าต่างมืด หัวใจของเธอหยุดชะงักมือเย็นเฉียบ เขายิ้มให้เธอผ่านกระจกหนา เขาชลิดากระซิบเสียงแทบแตกสลาย พนักงานหันมองแต่ไม่เห็นอะไร ไม่มีใครอยู่นอกนั้น เธอพูดสับสน ชลิดาลุกขึ้นขาแทบไม่รับน้ำหนัก เธอวิ่งไปที่ประตูหลังร้านกาแฟ ประตูไม้เก่าผลักง่ายส่งเธอออกไป ตรอกด้านหลังมืดสนิทกลิ่นขยะเหม็น ชลิดาวิ่งต่อไปน้ำฝนตกลงหนักกว่าเดิม เสียงไซเรนตำรวจดังจากไกลๆ ความหวังจุดขึ้นในใจของเธอ แต่แล้วมือหนักหน่วงคว้าไหล่เธอ ชลิดากรีดร้องหันมองหน้าธนากร เลือดแห้งบนหน้าผากเขาดูน่าสยดสยอง คุณหนีผมไม่ได้เขาพูดเสียงเย็น ชลิดาดิ้นรนมือตะกุยหน้าของเขา เล็บของเธอขูดผิวเขาเลือดไหลใหม่ ธนากรโกรธจัดมือบีบคอเธอแน่น อากาศขาดหายชลิดาต่อสู้สุดแรง แสงไฟจากถนนสว่างขึ้นในตรอก รถตำรวจหยุดลงเสียงประตูรถดัง ปล่อยเธอเดี๋ยวนี้เสียงตำรวจตะโกน ธนากรชะงักมือคลายจากคอเธอ ชลิดาล้มลงหายใจที่บนพื้นเปียก ตำรวจสองนายวิ่งมาไฟฉายส่องสว่าง ธนากรยกมือขึ้นยิ้มอย่างแปลกประหลาด แค่ทะเลาะกันนิดหน่อย เขาพูดน้ำเสียงนุ่ม ชลิดามองเขาหัวใจเต้นด้วยความโกรธ เขาโกหกเขาจะฆ่าฉันเธอตะโกน ตำรวจมองหน้ากันสีหน้าสับสน ชลิดานึกถึงจดหมายนั้นอีกครั้งในใจ มันอยู่ในกระเป๋าสูตรหลักฐานสำคัญ เธอต้องหาทางกลับไปที่ห้องสวีท แต่ธนากรยังยืนอยู่สายตาจับจ้อง ตำรวจจับแขนเขาแต่เขายังยิ้ม ชลิดารู้ว่าความจริงยังซ่อนอยู่ คืนนี้ยังไม่จบและอันตรายยังรอ ฝนตกหนักลงมาตรอกมืดมิดเปียกชุ่ม ชลิดานอนบนพื้นคอนกรีตหายใจทีละรัว กลิ่นน้ำฝนผสมกลิ่นเลือดลอยในอากาศ ตำรวจยืนเหนือธนากรมือจับแขนเขาแน่น ไฟฉายส่องหน้าเขาเผยรอยยิ้มเย็นชา ชลิดาลุกขึ้นขาสั่นจากความกลัว ชุดเจ้าสาวขาดวิ่นเปื้อนโคลนและเลือด เขาจะฆ่าฉัน เธอพูดเสียงสั่น ตำรวจคนหนึ่งมองเธอสายตาสงสัย ใจเย็นใจเย็นบอกเราว่าเกิดอะไรเขาถาม ธนากรหัวเราะ เสียงดังก้องในตรอก เมียผมแค่ตื่นตระหนกเขาพูดน้ำเสียงนุ่ม ชลิดาส่ายหน้าหัวใจเต้นแรงจนเจ็บ มีจดหมายในกระเป๋าสูทของเขาเธอพูด ตำรวจหันมองธนากรคิ้วขมวดแน่น จดหมายอะไรตำรวจถามเสียงเข้มงวด ชลิดากลืนน้ำลายนึกถึงข้อความน่าสะพรึงกลัว จบทุกอย่างคืนนี้เธอกระซิบเสียงแหบ ธนากรยิ้มกว้างตาเป็นประกายแปลกประหลาด เธอจินตนาการเกินไปเขาพูดมองชลิดา ตำรวจคนที่สองเดินไปที่รถ เขาเปิดวิทยุส่งเสียงกรอบแกรบดัง ชลิดามองธนากรความกลัวคืบคลานในใจ บางอย่างในรอยยิ้มเขาทำให้หนาวสั่น ฝนซึมผ่านชุดผิวรู้สึกหนาวเย็น กลิ่นเปียกชื้นจากตรอกทำให้เวียนหัว เราจะไปตรวจที่ห้องตำรวจพูด ธนากรพยักหน้าราวกับไม่กังวลเลย ชลิดารู้สึกถึงความไม่สบายใจลึกๆ จดหมายนั้นคือกุญแจแต่จะเพียงพอหรือ ตำรวจพาเธอกลับเข้าโรงแรมหรู ล็อบบี้สว่างไสวกลิ่นน้ำหอมคละคลุ้ง พื้นหินอ่อนเย็นสัมผัสเท้าเปลือยของเธอ ผู้คนในล็อบบี้มองเธอด้วยตาตกตะลึง ชลิดารู้สึกเหมือนเป็นผีในชุดเจ้าสาว ลิฟต์เปิดออกเสียงโลหะดังครืดคราด เธอก้าวเข้าไปตามหลังตำรวจและธนากร กลิ่นน้ำยาทำความสะอาดฉุนในลิฟต์ กระจกสะท้อนภาพเธอหน้าซีดเผือดหน้าสยดสยอง ธนากรยืนนิ่งมองเธอผ่านกระจก รอยยิ้มของเขาเหมือนมีดกรีดใจ ลิฟต์หยุดที่ชั้นห้องสวีทของเธอ โถงทางเดินมืดสลัวแสงไฟกระพริบช้า ชลิดารู้สึกถึงความหนักอึ้งในอากาศ ประตูห้องสวีทเปิดค้างกลิ่นเลือดจางๆ ตำรวจเดินเข้าไปมองรอบห้องเงียบ พรมเปื้อนเลือดแห้งรอยแตกของแก้ว ชลิดาชี้ไปที่กระเป๋าสูทของธนากร จดหมายอยู่ในนั้น เธอพูดเสียงสั่น ตำรวจคนหนึ่งหยิบกระเป๋าเปิดซิปช้าๆ ธนากรยืนนิ่งสายตาไม่ละจากเธอ ชลิดารู้สึกถึงความเย็นวาบในกระดูก ตำรวจค้นกระเป๋ามือเคลื่อนอย่างระมัดระวัง แต่แล้วเขาหยุดมองธนากรด้วยความสับสน ไม่มีจดหมาย ตำรวจพูดเสียงหนักแน่น ชลิดาใจหายวาบมองธนากรด้วยความตื่นตระหนก มันต้องอยู่ที่นั่น เธอตะโกนวิ่งไปที่กระเป๋า มือของเธอค้นกระเป๋ากระดาษไม่มีสักแผ่น ธนากรยิ้มเยาะมองเธอด้วยตาเหยียดหยาม คุณเห็นไหมเธอโกหกเขาพูด ตำรวจมองหน้ากันสีหน้าสับสนเพิ่มขึ้น ชลิดารู้สึกเหมือนพื้นดินทรุดใต้เท้า จดหมายนั้นหายไปหลักฐานของเธอไม่มี เธอนึกถึงข้อความจบทุกอย่างคืนนี้ มันเคยอยู่ในมือเธอชัดเจนและน่าสะพรึงกลัว ธนากรก้าวเข้ามาใกล้มือแต่ไหล่เธอ คุณเหนื่อยแล้วไปพักเถอะเขาพูด ชลิดาดึงตัวออกนิ้วเย็นจากสัมผัสเขา ฉันไม่ได้โกหกเธอพูดเสียงกร้าว ตำรวจมองเธอสายตาเริ่มสงสัยเธอ เราจะตรวจสอบเพิ่มเติมตำรวจพูดเสียงนิ่ง ชลิดารู้สึกถึงกับดักรัดแน่นรอบตัว บางอย่างในห้องนี้รู้สึกผิดปกติอย่างยิ่ง แสงไฟสลัวลงเงาสั่นไหวบนผนัง กลิ่นเลือดจางๆยังคงลอยในอากาศ ชลิดามองไปที่โต๊ะข้างเตียงเล็ก บางอย่างวาววับในเงามืดดึงดูดสายตา เธอเดินไปช้าๆมือสั่นเมื่อยื่นออก มันคือแหวนวงเล็กซ่อนอยู่ในเงา แหวนไม่ใช่ของเธอแต่คุ้นเคยอย่างน่ากลัว ชลิดาหยิบมันขึ้นมาโลหะเย็นในมือ ด้านในแหวนมีตัวอักษรสลักเล็กๆ ถึงละด้วยรักอ่านในใจของเธอ หัวใจของชลิดาหยุดชะงักความทรงจำผุดขึ้น ลลิตาเพื่อนสนิทที่หายไปเมื่อปีก่อน แหวนวงนี้เคยเป็นของลลิตาเธอมั่นใจ ชลิดามองธนากรตาเบิกกว้างด้วยความสยดสยอง นี่ของลลิตาเธอกระซิบเสียงแทบไม่ออก ธนากรชะงักสีหน้าซีดลงชั่วขณะ คุณพูดอะไรเขาถามเสียงตึงเครียด ตำรวจหันมองมองแหวนในมือเธอ แหวนนี้มาจากไหนตำรวจถามเข้มงวด ชลิดากลืนน้ำลายมือกำแหวนแน่น เพื่อนของฉันเธอหายตัวไปเธอพูด ธนากรหัวเราะแต่เสียงสั่นเล็กน้อย คุณเริ่มเพ้อแล้วเขาพูดมองตำรวจ ชลิดารู้สึกถึงความจริงที่น่าสะพรึงกลัว ลลิตาเคยบอกถึงชายที่ตามรบกวนเธอ ชายที่เธอไม่เคยเห็นหน้าแต่รู้สึกอันตราย ชลิดามองธนากรความสงสัยพุ่งในใจ เขาเคยรู้จักลิตาหรือไม่หรือมากกว่านั้น ตรวจแหวนนี้เธอพูดยื่นให้ตำรวจ ตำรวจรับแหวนมองด้วยสายตาสนใจ เราจะส่งไปตรวจเขาพูดเสียงนิ่ง ธนากรยิ้มแต่ตาเริ่มกระวนกระวาย ชลิดารู้สึกถึงพลังใหม่ในตัวเอง แหวนนี้คือหลักฐานที่ธนากรกลัว แต่จดหมายยังคงหายไปซ่อนที่ไหน เธอมองรอบห้องหาเบาะแสเพิ่มเติม ม่านกำมะหยี่หนักปิดบังบางอย่างหรือไม่ ชลิดาเดินไปที่ม่านมือสัมผัสผ้ากำมะหยี่ มันหนักและเย็นกลิ่นฝุ่นจางๆลอยขึ้น เธอดึงม่านออกเห็นหน้าต่างบานใหญ่ แต่มีบางอย่างติดอยู่ที่ขอบหน้าต่าง กระดาษยับยู่ติดอยู่ในรอยแตกไม้ ชลิดาคว้ามันมือสั่นด้วยความตื่นเต้น มันคือจดหมายข้อความชัดเจนเหมือนเดิม จบทุกอย่างคืนนี้เขียนด้วยลายมือคุณ แต่ด้านล่างมีชื่อลลิตาขีดค่าไว้ ชลิดาหันมองธนากรหัวใจเต้นรัวแรง นี่คืออะไรเธอถามถือกระดาษสูง ธนากรหน้าซีดมือกำแน่นจนสั่น คุณไม่รู้เรื่องอะไรเลยเขากระซิบ ตำรวจคว้ากระดาษจากมือของเธอ เขาอ่านข้อความสีหน้าเปลี่ยนเป็นจริงจัง คุณต้องอธิบายเรื่องนี้ ตำรวจพูด ธนากรยิ้มแต่เหงื่อไหลที่ขมับ ชลิดารู้สึกถึงความจริงที่คืบคลานมา ลลิตาไม่ได้หายไปโดยไม่มีสาเหตุ ธนากรรู้บางอย่างหรือทำบางอย่าง แต่แล้วไฟในห้องดับลงมืดสนิท เสียงกรีดร้องของชลิดาดังในความมืด บางอย่างเคลื่อนไหวเงารางๆในห้อง ตำรวจตะโกนสั่งให้ทุกคนอยู่นิ่ง แสงไฟฉายสว่างขึ้นส่องไปรอบห้อง ธนากรหายไปประตูห้องเปิดค้าง ชลิดารู้สึกถึงความหนาวเย็นทั่วร่าง กลิ่นเลือดและฝุ่นผสมในอากาศ จดหมายยังอยู่ในมือตำรวจหลักฐานชิ้นสุดท้าย แต่ธนากรหนีไปแล้วพร้อมความลับของเขา ชลิดามองออกไปในโถงทางเดินมืด เสียงฝีเท้าจางๆดังจากบันไดฉุกเฉิน ความจริงเกี่ยวกับลลิตายังคงซ่อนอยู่ และธนากรยังคงเป็นเงามืดที่ตามหลอก ชลิดารู้ว่าเรื่องนี้ยังไม่จบ คืนนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของฝันร้าย